ลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้พี่ใหญ่ก็จะพามาเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันอ่านะครับน้ำมันดีเซลนี่นะครับ ของเชฟนะครับ ตัว สองพันสิบสอง นะครับ รู้สึกว่าตัว Trailblazer นี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันไส้กรองตัวเดียวกันนะครับ อันนี้ผมไปซื้อมานะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ อ่าได้ได้ดูกันว่าเราจะเปลี่ยนกันยังไงนะครับ อันนี้ในกล่องนี้เขาก็จะให้มาอ่าพร้อมกับยางนะครับ ยางยางลูกยางนี้ตัวตัวใหม่นะครับนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของเดิมที่ผมเปลี่ยนออกแล้วนะครับ เราจะมาเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวมุดใต้ท้องรถกันครับ ครับ ของเชฟจะมีอยู่ไส้กรองน้ำมันจะมีอยู่สองตัวนะครับนี่ครับนะฮะวิธีเปลี่ยนก็คือว่ามันจะมีอ่าตัวนี้อยู่นะครับ ตัวปล่อยน้ำมันออกก่อนนะครับ อันนี้ผมปล่อยไปเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็หมุนหมุนคลายให้มันออกนะครับนี่ฮะฮะคลายให้ออกจนหมดนะครับ หรือไม่หมดก็ได้ครับ ถ้ารีบนะครับ แล้วก็มาอ่าหมุนคลายตัวนี้นะครับ ฝาตัวนี้ออกนะครับ ก็หาอะไรมาลองนะครับ หากระมังมาลองนะครับ แล้วก็เปิดออกมาตอนผมเปิดเริ่มแรกออกมาครั้งแรกนี้น้ำมันลงมาเลยนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ อันนี้เป็นไส้กรองใหม่นะครับ ครับ เราก็ทำการดึงออกมาทั้งสองตัวนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนด้านนอกกันนะครับ ว่ามันค่อยถนัดนะครับ ตัวนี้จะสังเกตเห็นว่ามันมีลูกยางอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็แกะแล้วดึงออกทางด้านนี้เลยนะครับ ง่ายดีนะครับ นี่นะครับ เวลาใส่ก็เหมือนกันครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ด้านนี้แล้วก็รีดนะครับ มันก็ยืดหยุ่นได้ครับ อันนี้ผมใช้มือเดียวนะครับ ก็เลยไม่ค่อยถนัดครับ แล้วก็ทำการเอาเข้าเหมือนเดิมครับ ส่วนตัวนี้เราจะถอดยังไงล่ะฮะ มันมีเป็นล็อกมันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะฮะเราดึงเลยครับง้างดึงนะครับนี่ฮะมันมีเป็นล็อกมันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝาล็อกแค่สวมเข้าไปนะครับ สวมตรงๆเข้าไปแล้วก็ดังแก๊กโอเค หมุนหมุนดูนะครับ ไม่ร่วงนะครับ ก็โอเคแล้วครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็หมุนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เหมือนพอตึงมือเดี๋ยวนะครับตัวนี้เหมือนไม่สนิท อ่าโอเค แล้วก็ใช้ เนี่ยบล็อก ผมใช้บล็อกอันนี้มันเป็น บล็อกเบอร์ยี่สิบเจ็ด อ่า มันเป็นบล็อกเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่าก่อนอื่นเราก็ปิด วาล์วเล็กนี้ก่อนนะครับ ปิดวาล์วตัวเล็กนี้ก่อนนะครับ น้ำมันมันหยดอยู่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับปิดให้หมุนให้สุดเลยนะครับ นะครับ ตึงมือก็พอนะฮะอย่าไปเอา อย่าไปเอาคีมล็อกมาข้ามนะครับมาคีบนะ หักแล้วก็เป็นเรื่องอีกนะครับ อ่าแล้วครับทำการ หมุนเข้าให้แน่นนะครับ อ่า อ่าตึงมือก็พอนะครับ เพราะมันเป็นพลาสติกนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า อ่ะโอเคนะครับตึงมือพอนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วนะครับ รู้สึกจะ สี่ปีได้แล้วนะครับไม่ได้เปลี่ยน อ่ะก็ง่ายๆครับผม นี่ครับ สภาพ สี่ปีนะครับ ก็พอดีมันมีอาการ อ่าไฟหน้าจอมันโชว์นะครับ ก็ไล่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองอะไรหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ไส้กรองอากาศไส้กรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแต่ยังมีอาการก็เลยเหลือแค่ตัว ไส้กรองน้ำมันดีเซลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะหายไหมนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นที่กล่องคันเร่งนะครับต้องไล่เช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับแล้วก็เข้ามาในรถแล้วนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยน ไส้กรองนะครับ เนี่ยสังเกตไฟรูปเครื่องสี เหลืองๆนี่นะครับ มันโชว์นะครับ อันนี้เราทำการเปลี่ยน ไส้กรอง นะครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่อง สตาร์ทรอบแรกยังไม่ติดนะครับ อาจจะปั๊มอยู่นะครับ อ่ะ ที่สอง ปั๊มยังไม่ได้นะครับ ติดแล้วครับผม เพราะว่าอาการของรถนะครับมัน เมื่อกี้ผมขี่มานะครับมันไฟโชว์นะครับเป็น Engine Power อ่า อะไรนี่แหละ Recharge นะครับ จำได้หมด and Recharge หรืออะไรนี่แหละครับมันขึ้นเตือนนะครับแล้วก็รถก็เหยียบไม่ออกนะครับเหยียบมาได้ประมาณสักแปดสิบเองนะครับ ก็คือมันไม่ขึ้นไปกว่านี้มากนะครับ ครับรถคันนี้ก็ เจ็ดปีกว่าแล้วนะครับเป็นเชฟตัว สองพันสิบสอง โคโลราโดนะครับ อันนี้ผมก็ไปติดกล่องคันเร่ง ไฟฟ้ามาเพิ่มเฉยๆนะครับ หรือบางทีก็อาจจะเป็นที่กล่องตัวนี้ก็ได้นะครับ คืออายุ ใช้งานมาก็ประมาณสี่ปีแล้วนะครับสี่ปีห้าปีแล้วอาจจะเสื่อมสภาพหรือเปล่านะครับก็อาจจะมีผลนะครับ แต่ตอนนี้ผม ก็ต้องลอง ดูก่อนว่ามันจะหายไหมนะครับถ้าไม่หายผมก็ค่อยจะถอดกล่องคันเร่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็ใช้ดีนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับใช้มา สี่ห้า ปี ก็ไม่เคยมีปัญหานะครับ ก็อาจจะเสื่อมสภาพนะครับต้องดูกันก่อนนะครับวันนี้ก็ขอจบ สาระความรู้นะครับก็มีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับผมก็ไม่มีความรู้มากมายนะครับ ก็ดูตาม YouTube บ้างนะครับก็ศึกษาเองบ้างนะครับ ก็ปัญหาแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็มีไฟเครื่องโชว์เหมือนกันแต่ว่า ปัญหาแต่ละคันมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับ สาระความรู้สำหรับวันนี้นะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันกรองน้ำมันดีเซลนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้หลังจากที่เปลี่ยนถ่าย กรองดีเซลนะครับเมื่อตอนหัวค่ำ ผมก็ขี่ไปที่สวนแล้วก็ขี่กลับมานะครับปรากฏว่า สัญญา สัญญาณก็ หายไปแล้วนะครับ สัญญาณรูปเครื่องนะครับหายไปแล้วนะครับ แสดงว่ามันคงจะเป็นที่ กรองน้ำมันดีเซลมันอาจจะ เสื่อมสภาพนะครับ ก็คือมันน้ำมันมันไหล อาจจะไม่ทันนะครับมันตันนะครับ มันก็เลยทำให้เครื่องยนต์ฟ้องว่ามีปัญหานะครับ